การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมี่ มุ่งพัฒนาสถานศึกษา ให้สามารถจัดกระบวนการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครู บุคลากร นักศึกษา และภาคีเครือข่าย ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และประกอบกิจการงานต่างๆ เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน กศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้ถือปฏิบัติในการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลด้านบุคลากร 1. ผู้บริหาร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านหมี่ มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังนำมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็น งานบริหารทั่วไป การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานวิชาการ 2. ครูและบุคลากรการศึกษา ครูกศน.อำเภอบ้านหมี่ มีความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปสู่การปฏิบัติงาน นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ และมีครูแกนนำ ขยายผลสู่ผู้ปกครองและชุมชน 3. นักเรียน มีนักเรียนแกนนำที่มีความรู้ ความเข้าใจ และอธิบายปสพพ.ได้อย่างถูกต้อง 4. คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ มีบทบาทในการสนับสนุน ส่งเสริม และการขับเคลื่อนปสพพ.ของสถานศึกษา ข้อมูลด้านอาคาร สถานที่ แหล่งเรียนรู้ สิ่งแวดล้อม 1. อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม มีผู้รับผิดชอบ การใช้ ปรับปรุง ดูแล รักษา อาคารสถานที่ และจัดการสภาพแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้อย่างเหมาะสม 2. แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ หรือฐานเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียง ข้อมูลด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน มีเครือข่ายการเรียนรู้ปสพพ ชุมชนให้ความไว้วางใจ ให้การสนับสนุน ส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนปสพพ มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอบ้านหมี่ อยู่ใกล้กับสระน้ำของเทศบาล ที่ในทุกๆเย็นจะมีประชาชนมาออกกำลังกาย ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่สนใจและให้ความสำคัญกับศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังให้คำแนะนำและสอบถามข้อมูล หรือแม้กระทั่งเก็บผลผลิตจากพืชผักไปรับประทานอยู่เป็นประจำ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านหมี่ ได้พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ภายใต้ชื่อว่า ห้องเรียนรู้ตามรอยพ่อ สานต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้ง 9 ฐาน ประกอบไปด้วย ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้คัดแยกขยะ
ที่บ้านทุกคนแหละต้องมีขยะใช่ไหม ถังสีเขียวหมายถึงขยะอะไรเอ่ย ใส่เศษอาหารนั่นก็คือย่อยสลายนะคะ เขียวสีเขียวสีเหลืองนี่คืออะไร ผมไม่รู้แหละจะจดกันอย่างเดียวเลย ขยะทั่วไป นะคะ เราสามารถใส่อะไรก็ได้ลงไปในนี้ เพราะการคัดแยกขยะมันก็จะดีต่อคนที่เก็บทิ้งด้วยเราด้วยใช่ไหม แล้วก็ ถังสีแดงขยะอะไร ขยะอันตรายเช่น ถ่านใช่แบตเตอรี่ต่างๆหลอดไฟ ถ่านไฟฉายอย่างเงี้ยใช่ไหมแบตเตอรี่เนาะที่ไม่ใช้ใส่ได้แล้วก็หลอดไฟซึ่งอบตเดี๋ยวนี้มีไหมอ่ะไปแลกไข่2ใบมีไหม1หลอดต่อไข่2ใบเนาะใช่ไหมยังมีอยู่ไหม
ยังหมดไม่มีแล้วค่ะตอนนี้
ไม่มีแล้วเนาะ
จะไปซื้อ
ตอนนี้ขยะสุดท้ายก็คือสีฟ้าเป็นขยะ รีไซเคิลซึ่งขยะรีไซเคิลก็คือพวกพลาสติกเราสามารถเอาไปทำอะไรได้มั่ง แก้วเราจะแก้วน้ำแข็งอะเนาะที่มันแข็งๆอย่างเช่นอเมซอนนะที่เราซื้อมาก็สามารถที่จะไปบริจาคทำขาเทียมได้เนาะ ใช่ไหมคะ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เนาะเมื่อเราคัดแยกขยะเสร็จแล้วเราก็เก็บเอาไปขายได้นะคะพลาสติกกิโลละ2 บาท นะคะแล้วก็ เนี่ยนักศึกษาขา มาสแกน QR code ดูเนาะว่าขยะคืออะไรในประเภทของขยะ มาลองดูมาทดลองดูเนาะใครมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน มาลองซิว่าครูทำถูกไหม ว่ามันจะขึ้นไหม มาดูมา 3R คืออะไร สแกนเลยค่ะ ลองสแกนเลย
ฐานที่ 2 ฐานการเรียนรู้ขยะเปียก
ฐานขยะเปียก ฐานนี้เรียกว่าฐานขยะเปียก ฐานขยะเปียกคือการนำเศษ อาหารเศษพืชผัก ส่งนะเอามาใส่ถังเอามาเทใส่ถัง ไว้บางคนบ้านใครบางทีบอกว่าอะไรเศษอาหารมีไว้ให้สัตว์เลี้ยงเนาะ ไอ้ต้นกล้วยก็ได้ พ่อ ทีมันเอาต้นกล้วยพอต้นกล้วยที่มันออกเครืออะไรแล้วฝันแล้ว มาหมักตรงนี้ในนี้ก็ได้ มีอะไรอีกไหม
เศษอาหารที่ใส่อะไรได้บ้างคะ
เศษอาหาร
คือใส่เฉพาะกากใส่ทั้งน้ำทั้งกากทั้งอะไร
ใส่ได้หมดเพราะน้ำมันก็จะซึมออกไป น้ำของเศษอาหารนะน้ำมันก็จะซึมออกไป ฮะ เอาเราเจาะก้นไง
เอามาดู
เราเจาะก้นถัง
เต็มแล้วก็เอาดินกบ
พอ มันไม่เต็มหรอกพอนั่นน่ะเราก็ดึงออก ดึงถังนี้ออกเพราะก้นเราทะลุอยู่แล้วใช่ไหมดึงออกแล้วก็เอาดินกบแล้วเราก็เปลี่ยนไปขุดหลุมใหม่เท่านั้นเอง
เจาะรูนี่คือตัดก้นออกเลยใช่ไหมนึกว่าแบบเจาะเป็นรูๆอย่างนี้
ให้มันโบลงไปเลย
ก้นโบเลย
ใครไม่เห็นมาดูได้นะ เดินเข้ามาดูได้
ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้สูตรปุ๋ยพระราชทาน
เลยคือใบอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ใบไผ่ใบสะเดา ใบ อะไรก็ได้ ใบโพ ใบก้ามปูนะคะ สามารถที่จะใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักได้เลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกก็จะประกอบไปด้วยเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะขี้วัว ขี้หมูนะคะ สามารถที่จะมาใช้ได้ นอกจากนี้นะคะก็จะใช้ดินนะคะ ดินก็ดินตามบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นถ้าได้ด้านดินนะคะ ดินที่ร่วนๆที่เป็นหน้าดินเลยยิ่งดีนะคะ ในส่วนของวิธีทำใช่ไหมวิธีทำอ่ะเราจะนำนะคะ การทำปุ๋ยนะคะจะเป็นเกษตรมีจะมีหลายแบบก็คือ ใช้ในการขุดหลุมบ้านเราเราสมมติว่าเราจะไปทำที่บ้านเราใช่ไหม เรามีพื้นที่เราสามารถที่แล้วถ้าเราได้แบบนี้ใช่ไหมเราจะได้แล้วหนึ่งชั้นนะคะ ถ้ามันยังความสูงอ่ะยังไม่พอเราสามารถที่จะทำได้อีกบนตามนี้เลยเริ่มต้นจาก ชั้นข้างบนต่อมาก็จะเป็นใบไม้30 เซนเหมือนเดิมนะคะ เหยียบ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 ให้ได้30 เซนแล้วก็เป็นปุ๋ยคอก5 เซนใช่ไหมคะแล้วต่อไปก็จะเป็น ปูนขาไอปูนเดี๋ยวนะเอาไว้ได้ปุ๋ยยูเรียโรยโรยโรยแล้วก็ใส่ดินเหมือนเดิม
ฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้พลังงานทดแทน
ครับนักเรียนหันมาทางด้านนี้ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์แผงใหญ่มากนะครับ นักเรียนดูเครื่องตัวนี้นะ ก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์นะผ่านโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยจะทำการแปลงนะ แปลงกระแสแดดของเราเนี่ยไปเป็นพลังงานนะครับ แล้วก็ไปปั่นนะครับตัว เครื่องสูบน้ำนะครับ อาจารย์เอาหัวสูบน้ำไปแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะ อันนี้คือตัวเบรกเกอร์นะครับ ตัว control ของชุดนี้ปึ๊บเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็คืออัตราการเร่ง ว่าเราจะให้ เครื่องทำงานเร็วหรือเบาแค่ไหนยังไงนะครับ ชาร์จพลังขึ้นมาเห็นไหม นะครับมาด้านนู้น เห็นป่ะ นี่นะครับ มันก็สามารถที่จะสูบน้ำได้โดยที่เราไม่ต้องไปเติมน้ำมันใช่ไหมอย่างที่เราเห็นกันอยู่ที่ตามท้องนานะต้องเป็นแบบ เครื่องใช่ไหม รถไถอะไรอย่างเงี้ย ใช่บางทีก็สูบน้ำเนี่ยคืออันนี้คือตู้ control นะครับตู้ control เหมือนที่ครูบีบอกไปนะครับ มันจะสามารถที่จะเปลี่ยนกระแสตรงนะครับ กระแสตรงก็คือแบตเตอรี่นะครับ ไปใช้เป็นไฟบ้านนะครับเป็นปลั๊กตัวนี้นะไฟบ้านก็คือเป็นกระแสสลับใช่ไหม ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราเนี่ย รับนะครับ เป็นตัวเก็บ ไฟนะครับ จากโซลาร์เซลล์แผงเล็กตัวนี้นะแผงเล็กตัวนี้นะครับ เนี่ยอาจารย์เดินสายมาเห็นป่ะสายเส้นเนี้ยนะครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่โซลาร์เซลล์นะครับ มันจะรับแสงมาเห็นไหมมันจะมีลูกบาสนะครับ รับแสงมานะครับ แล้วเราก็ไปใช้ไฟนะครับ ก็คือชาร์จเข้าแบตนะครับ แล้วก็ดึงจากแบตเนี่ยไปใช้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสับเบรกเกอร์ให้ดู อีกจุดหนึ่งก็คือนี่สามารถที่จะชาร์จ เข้าเล่นเครื่องเสียงได้นะให้ครูออนเปิดเพลง เห็นไหม เห็นไหม เราสามารถที่จะใช้กับอะไรก็ได้ เพราะว่าเรามีเครื่องตัวนี้ที่ออกไปอินเวอร์เตอร์นะครับ ไล่วงจรดูนะครับ เอาไฟมานะครับ เอาไฟมาจากโซลาร์เซลล์นะครับสับเบรกเกอร์ เปลี่ยนจากกระแสตรงมาใช้เป็นกระแสสลับ ผ่านปลั๊กตัวนี้นะครับ เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้นะถ้ามีตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ครับสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ฐานที่ 5 ฐานการเรียนรู้โครงงานสิ่งประดิษฐ์
บอร์ดที่เห็นนี้ก็คือโครงงานของนักศึกษาที่ทางกศนนั้นส่งเสริม แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เรานำโครงงานชิ้นนี้ไปประกวดที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยาจนได้รับรางวัลชมเชยเนาะเกี่ยวกับการอนุรักษ์และการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะเป็นเครื่องรดน้ำอัตโนมัติจากพลังงานแสงอาทิตย์ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องรดน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยว่ามันใช้หลักการและก็วิธีการยังไงที่จะทำให้ เกิดการใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของนี้เลยจะมีแผงโซลาร์เซลล์มีตัว timer คือการตั้งเวลา แล้วก็มีแบตเตอรี่ในการจัดเก็บไฟจากแสงอาทิตย์ที่เราได้รับเนี่ยก็จะมาเก็บไฟในตัวนี้ แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์คือการแปลงไฟจาก ไฟแบตเป็นไฟบ้าน กระแสตรงเป็นกระแสสลับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวปั๊มน้ำเดี๋ยววันนี้เราจะเห็น ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำงานของเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ วันนี้เราจะเพิ่มเติมจากการรดน้ำก็คือการนำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากรดน้ำแล้วทำอะไรได้อีก ชาร์จแบตเตอรี่นำมาใช้ในการอะไรล่ะ พัดลมเนาะวันนี้เรามาสาธิตพัดลมนำมาใช้ในการให้เกิดแสงสว่าง
ฐานที่ 6 ฐานการเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้าน
ใครเคยเห็นบ้างตีนตะขาบว่านตีนตะขาบ เนาะ เนี่ยว่านตีนตะขาบนะคะ ก็จะแก้ร้อนในดับพิษต่างๆเหมือนกันเนาะพิษเลือดพิษไข้พิษอะไรต่างๆ ก็สามารถแก้ได้สำหรับตีนตะขาบนะคะ อันนี้รู้จักกันไหมรู้จักอยู่แล้วเนาะที่บ้านของนักศึกษาอาจจะมีด้วยนะคะสำหรับว่านหางจระเข้ เนาะส่วนมากเนี่ยที่เราจะเห็นกันสำหรับสมัยนี้เขาจะใช้ว่านหางจระเข้เคยดูในวิดีโอ YouTube ไหมที่เขาขูดฟองอ่ะออกมาแล้วก็เอามาเขาอะไรสปาหน้าใช่ไหมเนี่ยบำรุงผิวพรรณได้นะคะเพราะว่า ในตัวของว่านหางจระเข้ในว่านหางจระเข้เนี่ยมันจะมีเมือกเขียวๆเนาะ ก็สามารถใช้มาทำเป็นยาเนาะเนี่ยแก้น้ำร้อนลวกแผลสดแผลไฟไหม้นะคะสมานแผลได้ดีมากๆเลยสำหรับว่านหางจระเข้ อันนี้เนาะสรรพคุณของมันก็คือดีที่สุดก็คือการสมานแผลนะคะสำหรับว่านหางจระเข้
ฐานที่ 7 ฐานการเรียนรู้อาชีพออนไลน์ ฐานที่ 8 ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา สู่โคกหนองนาโมเดล
องค์ประกอบของโคกหนองนาโมเดลคือ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ ชื่ออะไร เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยติดเนี่ยกระพริบตาเนี่ยใครตอบยกมือ อะไรคะ
มีโคกมีหนองมีนา
เอ้าคุณป้าตอบไหมมีโคกมีหนองแล้วก็ มีนา โมเดล ก็มีโมเดลคือเหมือนเขาเป็นรู้จักโมเดลเขาเรียกว่านะเหมือนของเล่นอ่ะอันนี้เขาเป็นของจริงนะอันเนี้ย
ฐานที่ 9 ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดพอเพียง การดำเนินงานของกศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี โดยเน้นย้ำและคำนึงถึงกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในทุกกิจกรรม ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ติดตามข่าวสาร รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กศน.อำเภอบ้านหมี่ เว็บไซต์กศน.อำเภอบ้านหมี่